โอ้ย มาเงิดแท้เนาะ มาเงิดบักเฒ่าแท้เนาะ ไปหาปลาสองมื้อแล้วบ่ทันมาอยู่ กูเงิดหลาย โอ้ย
จ่มหยัง
อ้าว โอ้โห ว่ามันสิ้นชีพไปเสียแล้ว
สิมาสิ้นจังใดเด้อ คนไปหาปลาเนาะ
ไปจังใดคือไปคักไปแน่แท้ หาปลานั่นน่ะ โอ้
โอ้ย หามื้อเนาะ
มันเงิดหลายแท้เนาะ
กินเนี่ยนะฮะ
ได้ไปหาปลาได้บ่อีพ่อ
เอาได้แล้วเนาะ คนหาปลาเป็นหยังสิบ่ได้เดี๋ยวนี้
ใส่ เอามาให้ข่อยเบิ่งดู
เดี๋ยว เมื่อย เมื่อย เช็ดเหงื่อจักคราวก่อน
เจ้าคือไปคักไปแน่แท้เฒ่า ไปจังใดหามวัน
เอา กะมันหายาก มันหายาก เข้าใจบ่ มันบ่ใช่ว่าสิมีปลาหลายปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
มันหายากก็คือบ่คืนมา ไปอยู่นอนวันสันขาทำไม
เอ้า ก็ย้านบ่มีกินนี่ล่ะ ไปแล้วก็ต้องเอาให้มันได้ตั๊วเนาะ
โอ้ย คันรู้ว่ามันบ่มีหม่องนี้ก็มื้อรุ่นจั่งไปหม่องใหม่ตั๊ว อย่าไปอยู่ อุ้ย จักกะแม่นอีหยังดอก โจกซ้ายโจกขวา มัน อุ้ย จะเป็นบ่พอ
จะเฮ็ดหยังกินล่ะ เฮ็ดหยังกิน
แจ่ว
แจ่ว จะบอกดิว่าแจ่วปลา
เอา
แจ่วสนแจ่วอีกแล้ว
สิแจ่วตั๊ว
ไปกินก่อนคั่นน่ะ
เดี๋ยวไปกินจั่งใดได้ปลา มาเบิ่งนี่บ่
เออ อยู่นี่ล่ะปลานั่นน่ะ มันบ่ค่อยมีเฒ่า คนหาหลาย
มีบ่มีก็ข่อยขอเบิ่งแหน่
ฮะ
มีบ่เบิ่งก็ให้เบิ่งแหน่ปลาน่ะ ได้บ่
สิเบิ่งติ
โอ้ย ก็เบิ่งล่ะเนาะ บ่เบิ่งก็สิรู้ติ มาข่อยสิเอาไปคั่ว
ปลาข่อยบ่จำเป็นต้องคั่วดอก
ห่วย เป็นหยังเจ้าคั่วมาแล้วติ เจ้าคั่วมาแล้วติเฒ่า
ก็บ่ได้คั่วละ
เอาบ่ได้คั่วก็เอามาคั่วตั๊ว มันสิเน่า
สิเบิ่งอีหลีติเดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งล่ะเนาะ เอามา เอาคือสีบ่แฮะ ฮะ
อย่าเฮ็ดให้มันดิ้น มันดิ้น เฮ็ดดีๆ เด้ อย่าให้มันหลุดออกมา
มันดิ้น ข่อยก็สิเอาไปขังตั๊ว
ไปส่ำนั่นล่ะเฒ่า
โอ้ย มันเป็นปลาอยู่ใดเนี่ย
เอา ก็ปลากระป๋องเด้
มาเว้ากู
หายากคือหยังนี่ตั๊ว
มันสิหายากอีหยังคันปลากระป๋องน่ะ มึงไปหยังมา มึงไปหยังมา
ก็ไปหาปลา ไปหาปลา
ไปหาปลาอีหยัง
ก็ปลากระป๋องอะเด้
มันสิได้ไปหาเฮ็ดหยังปลากระป๋องอะ
เอาปะโถ
ไปซื้อบ้านยายนี่ก็มีแล้วตั๊วเนี่ย อยู่ข้างบ้านเฮาเนี่ย สิได้ไปฮอด
มันบ่แซ่บ มันต้องไปหาอยู่นี่จั่งแซ่บ
มันเป็นสิบ่แซ่บ มันก็ยี่ห้อเดียวกันกับเจ้าซื้อมานี่ล่ะ
มันต้องแต่ต่อคิวเด้ จั่งสิได้ซื้อนี่
มันจะไม่ได้ต่อคิวหยังยากอยู่เนี่ย โอ้ย กูว่านี่ ไปหยังมา
ก็ไปหาปลา
มึงยังบ่แท้ มึงสิแท้อีก ยังว่าบ่แท้ ยังว่าบ่แท้ แม่นหยัง ไปหยังมา เว้าดี
ๆ ก็ยังว่าไปหาปลา
ให้ตอบอีกเทื่อนึง ไปหยังมา
หาปลา ปลากระป๋องนี่ดิ ก็ไป
แล้วมันเป็นหยังไปหาไกลปานนั้น
เอา กะแถวนี้มันบ่ค่อยมี
มันมี
คนหาหลาย
บ่หลายดอก อู้ ผู้ใดเขาสิมาซื้อแนวซื้อเอา มันบ่แม่นแนวหาดอก อยากรู้จักมันหาเอาแบบใด หาแบบใด
เซเว่น
นั่น
ก็ต่อแถวกันไง ตัวสิเอามาได้เนี่ย โอ้ เบิดคืนเลย
ไปฮอดสองมื้อสามมื้อ อุ้ย กูมาสูนหลายแท้เนาะ หาปลาพะนะ บัดสิว่าปลากระป๋อง อู้ มึงงึดหลายแท้เนาะ